ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
เฮาประชาชนนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
ครับ กราบนมัสการ พระคุณเจ้าที่ เคารพอย่างสูงนะครับขออนุญาตเล่าเล่าเนาะครับหลวงพ่อพระครูครับเมื่อนี้เฮากับมาเก็บข้อมูลงานวิจัย ครับในหัวข้อการใช้หลักบุญกิริยาวัตถุ สำหรับผู้สูงอายุนะครับ เน้นว่าผู้สูงอายุนะครับผม สูงอายุตั้งแต่61ปีขึ้นไปครับคือผู้สูงอายุครับวันนี้ค่อยสิชี้แจงเอกสารก่อนเข้ากระบวนการทั้งหมด ขออนุญาตนำพ่อแม่พี่น้องกราบอาราธนา หลวงพ่อพระครูผู้เป็นเจ้าของสถานที่เจ้าอาวาสนำสวดมนต์ไหว้พระแน่จักหน่อย ขอกราบนิมนต์เป็นลำดับต่อไปครับทุกท่านยืนขึ้นแล้วก็พนมมือไหว้พระนำกันครับผม
เทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกโรมเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
วิทยาลัยศาสนศาสตร์ร้อยเอ็ด ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดครับพบปะกับพี่กับน้องที่มาหลายมือนี่แล้วเห็นเราตกใจครับผม ครับตื่นเต้นนะครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณ พบปะกับ
ผู้เว้าบ่ท่านได้สูงอายุ ทอหลวงพ่อใหญ่สองรูปนี่แล้วก็อีแม่ที่นั่งอยู่นี่หลายๆคน มีแต่คนสูงอายุ มื้อนี้ เรื่องที่เพิ่นเฮ็ดงานวิจัยคือเรื่องบุญกิริยาวัตถุ3อย่าง ในการพัฒนาชีวิตพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะ ผู้ใด อายุบ่ท่านได้ฮอด61ปียกมือขึ้น บ่ท่านฮอด61ดิ แม่นบ่เดี๋ยวนี้คือผมงอกเบิดหรอก อย่ามาตัวพระเลย ฮะ เอาบ่ได้งอกย่อมเอา ผู้ใดเทวดาที่ย่อมหรือว่าย่อมทางย่อมแน่แท้ โอ้ ทางพี่เด้ทางพี่เด้61เบิดไปนี่ไผบ่ทันฮอด61ยกมือขึ้น เอาสิได้ของแจกน้ำหมู่บ่บ่ฮอด61นี่
ขีดถือซื่อๆอ่านเบิ่งเลยก็ขีดตามที่ อยู่ในใบสอบถามถามล่ะครับ
เอาบัดนี้ผู้ใดอายุ61ปีขึ้นไปที่บ่ทันได้เอกสารยกมือขึ้น61ปีขึ้นไปแต่ยังไม่ได้เอกสาร นี่ไหมลูกมาทางนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอันปากกาด้วยป่ะนี่ปากกามันเป็นปากกาไหม ต้องดึงหัวมันออกซะก่อนมันมีหัวอยู่หันมีจุกน้อยๆจุกที่ใส่อยู่บางปลายปากกานั่นแหละดึงออกซะก่อน
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย